สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็เลเวล 200 แล้วนะครับผม เราจะมาเปลี่ยนอาชีพ คลาสเสริมกันนะครับผม จะเปลี่ยนเป็นSoul Ascetic นะฮะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆทุกคนถ้ามีเลเวลครบ200 job 70 แบบนี้นะฮะผม ก็มาเปลี่ยนที่พายอนได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมอัพ skill point ให้ครบด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะ ดูแป๊บนึง แบบนี้นะฮะ เดินไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราเดินมาทางขวานะครับแล้วก็ ถ้าเราเลเวลถ้าเรา job 70 เมื่อไหร่นะครับผม มันจะให้ไอ้สมุดเนี่ยครับผมมาทางโรเด็ก ถ้าใครไม่รู้ทางไปแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับผม มันจะมี Navigator นำทางนะฮะ เราก็เลือกที่อาชีพ Ascetic นะครับผม แล้วก็คุยกับ พ่อหนุ่มเทควันโดนะฮะ คุยไปคุยไป แล้วก็จะมีชายชุดดำปรากฏขึ้นนะฮะ เราก็ จะทำการคุยกับ ชายชุดดำข้างๆนะฮะผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุยได้เลยฮะ คุยกับชายชุดดำตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วเขาก็จะ ให้เราเข้าไปในโรงแรมนะฮะ แล้วก็ตามทางลูกศรไปได้เลยฮะ ตามไปตามไป มี Navigator นำทางให้อย่างนี้สบายนะฮะ อาชีพนี้เปลี่ยนง่ายครับผม ชิลๆนะฮะ ว่าดีไม่ดีเปลี่ยนง่ายกว่าเทควันโดอีก <laughs> เราคุยกับลูกไฟตรงนี้นะครับผม กดรัวๆเลยฮะ ไม่มีให้เลือกอะไรทั้งนั้น คุยลูกไฟเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็ออกไปคุยกับชายชุดเดิมชายชุดดำนะฮะ <laughs> ที่เดิมที่เดิม เดินออกไปครับผม เราจะไปคุยกับอาจารย์ของเรานะฮะ เดินออกมาเดินออกมา ปึ๊บปึ๊บ กดคุยได้เลยครับผม รัวๆเลยฮะ คุยไปคุยไป เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะได้สร้างปาร์ตี้ด้วยนะครับผม เราก็กดสร้างปาร์ตี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีก่อนนะโอเคเขาจะให้เราสร้างปาร์ตี้นะครับผม คนเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเช็คปาร์ตี้ผมก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมออกก่อน ปึ๊บแล้วเรากดสร้างได้เลยฮะปึ๊บปึ๊บอะไรก็ได้นะโอเค ไปแล้วคุยอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็คุยอีกครั้งหนึ่งฮะเลือกข้อ2นะครับผมเราจะเข้าไปในดันนะฮะมันก็ไม่เชิงว่าดันนะครับผมมันเป็นห้องนะฮะโอเค เขาก็จะวาร์ปเรามาห้องเด็กผู้หญิงนะฮะ แล้วก็คุยกับเด็กผู้หญิงได้เลยครับ คุยไปรัวๆเลยนะฮะ กดไปกดไป แล้วเดี๋ยวมันคุยเสร็จนะครับผมมันจะมีลูกไฟขึ้นนะเนี่ยนะครับผมแล้วก็กดคุยกับลูกไฟได้เลยนะฮะ คุยรัวๆเลยนะครับผม จนกว่ามันจะหายไปเองนะฮะคุยไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหให้เราปัดกวาดนะฮะคุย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  เรียบร้อยครับผมแล้วก็มาคุยกันอีกตรงนี้อีกหนึ่งอันนะฮะ มันจะมีทั้งหมด3กองนะครับผมลูกไฟ แล้วตรงนี้ก็คุยครับผม คลิกรัวๆเลยนะฮะ Enter รัวๆฮะ แล้วก็ตรงกองไฟนะครับผมเราให้เรา เขาจะให้เราไปเป่าไฟนะฮะให้ลุกโชนนะครับผมโชช่วงชัชวาลนะฮะ <laughs> คุยไปคุยไป เป่าครับผมเป่าจนหน้ามืดนะครับผมบอกเลย แล้วติดแล้วแล้วก็คุยกับเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งรอบนะฮะกำจัดหมาทิ้ง โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วคุยกับเด็กผู้หญิงหนึ่งรอบฮะแล้วเขาจะวาร์ปเรามาอีกห้องนะเหมือนเดิมครับผมคุยกับเด็กผู้หญิงนะฮะผู้หญิงผู้ชายวะ <laughs> ว่าอะไรเป็นผู้หญิงนะลูกไฟขึ้นแล้วเราก็กดนะครับผม เขาจะให้เราไปจับปลานะ <laughs> จับไปครับผม จับจับจับ ไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ เหมือนเดิมครับผมมันก็จะขึ้นทั้งหมด3กองเหมือนกันนะฮะ กดไปครับผมเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็หาอีกกองนึงอยู่ไหนวะ เราคุยกับเด็กผู้หญิงรอบนึงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ต้องรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมันจะออกมา เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง ถูกปะวะก็ถูกนี่วะ <laughs> สงสัยมันออกนานนะฮะ โอเคนี่มาแล้วมาแล้วโอเคครับผมมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะ ออกมาแล้วครับผมคุยเลยฮะ เสร็จแล้วก็เดินลงมาข้างล่างครับผม เราจะไป คุยกับลูกไฟกองหนึ่งนะฮะอยู่นี่อยู่นี่ ก็กลับไปคุยกับเด็กผู้หญิงนะฮะ หมดแล้ว แล้วก็กำจัดเก้าหางฮะ ตี 3,000 เลยวะ แล้วเหมือนเดิมครับผมคุยกับเด็กผู้หญิงนะฮะ คุยไปคุยไป เรียกว่าข้าจะฝึกนะฮะ เสร็จแล้ว ก็คุยกับลูกไฟเหมือนเดิมนะฮะผม 3 จุดเหมือนเดิม easy ไหมฮะ easy ฮะผม นี่เปลี่ยนง่ายที่สุดแล้ว <laughs> โอเคฮะผมก็คุยตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะสู้มอนไม่ได้นะครับผมมอนมันมาแค่ครั้งละตัวแล้วก็ไม่เก่งนะฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะชนะได้อยู่มั้ง <laughs> ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ แล้วก็คุยอันนี้เป็นกองสุดท้ายกดคุยไปเรื่อยๆฮะ เรียบร้อยอ้าวยัง <laughs> เบอร์แล้วนะฮะโอเคโอเคคุยไป อันนี้เสร็จของจริงแล้ว ไม่มีแล้วเราก็ไปคุยกับเด็กผู้หญิงหนึ่งรอบนะฮะ ปึ๊บแล้วก็กำจัดเจ้าเสือทิ้ง เรียบร้อย คุยกับเด็กผู้หญิงอีกรอบนึงนะฮะ โอเคเขาก็จะวาร์ปเรามาอีกห้องนึงนะครับผม กดคุยกับเด็กผู้หญิงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บใกล้แล้วนะฮะ ก็จะมีชาย ผมสีฟ้าโผล่มานะครับผม คุยไปครับ เราก็ไปคุยกับตรงมุมนู้นนะครับผมผู้ชายผมสีฟ้านะกดคุยได้เลยฮะ เมื่อเราคุยกับเขาเสร็จแล้วครับผมเขาก็จะให้เราต่อสู้กับผู้ชายผมสีฟ้านะฮะ คุยไปคุยไป เรื่อยๆเหมือนเดิมนะฮะเสร็จแล้วครับผมแล้วก็คุยกับเด็กผู้หญิงรอบนะฮะกำจัดเลยฮะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็คุยกับเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งทีนะครับผมเป็นการ คุยครั้งสุดท้ายนะฮะแล้วก็จะได้เปลี่ยนเป็นSoul Ascetic เรียบร้อยนะครับง่ายไหมฮะ easy นะครับผม เขาก็จะวาร์ปเราออกมาข้างนอกนะครับผมเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ฮะ ทุบดันทิ้งได้เลยนะครับผม เรียบร้อยฮะโอเคเดี๋ยวใส่ของก่อน เป็นไงบ้างครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ ฝากขอบคุณด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ยังไงผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมคลิปขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ